เกมนี้อาจไม่ได้จบด้วยความพ่ายแพ้ แต่มันกลับทิ้งรสชาติของความค้างคาใจ เอาไว้เต็มหัวใจของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ผลการแข่งขันที่ออกมาคือการเสมอกับเบิร์นลี่ย์ แต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดไม่ใช่สกอร์ หากเป็นคำตัดสินของผู้ตัดสินในจังหวะสำคัญ และคนที่ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนไม่ใช่ใครอื่น ดาร์เรน เฟล็ทเชอร์ ผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อดีตกองกลางขวัญใจแฟนผีแดง ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินที่มองว่าลิซานโดร มาร์ติเนซทำฟาวล์ใส่คายวอลเกอร์ จนทำให้ประตูของแมนยูไนเต็ดถูกริบคืนไปอย่างน่าเสียดาย จังหวะปัญหาเกิดขึ้นในครึ่งแรก ช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดกำลังตามหลังอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ลูกเตะมุมถูกเปิดเข้ามา มาร์ติเนสสแลบมาเข้าทาง และส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้สำเร็จ ทั้งสนามเกือบระเบิดด้วยความดีใจ แต่ทุกอย่างกลับหยุดลงเมื่อผู้ตัดสินเป่าเป็นฟาวล์ และแม้ว่า วี เอ อาร์ จะเข้ามาตรวจสอบ คำตัดสินก็ยังคงเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เฟล็ทเชอร์ยอมรับตรงๆว่าเขาแปลกใจมาก เพราะในสายตาของเขา มันคือการปะทะธรรมดาที่เราเห็นกันแทบทุกครั้งในจังหวะลูกเตะมุมของพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่จังหวะรุนแรง ไม่ใช่การผลักชัดเจน และไม่ใช่การเล่นนอกเกม อดีตกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ย้ำว่า หากมองจากบริบทของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ มีการปะทะในลูกเซตพีซที่หนักหน่วงกว่านี้ แรงกว่านี้ และชัดเจนกว่านี้เกิดขึ้นแทบทุกสัปดาห์ ดังนั้นการตัดสินจังหวะนี้จึงเป็นสิ่งที่เขารู้สึกยอมรับได้ แต่ผิดหวังอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เฟล็ทเชอร์ก็ยอมรับความจริงว่า ฟุตบอลไม่อาจย้อนเวลาได้ แมนยูไนเต็ดทำได้เพียงเดินหน้าต่อ แม้ความรู้สึกข้างในจะยังเต็มไปด้วยคำถาม และไม่ใช่แค่จังหวะนั้นเท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวัง เฟล็ทเชอร์ยอมรับว่า แม้การได้รับโอกาสคุมทีมจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม การได้เตรียมทีม ได้เดินนำลูกทีมลงสนาม ได้ยินเสียงเชียร์จากแฟนบอล คือเกียรติอย่างสูงในชีวิตการทำงาน แต่ทั้งหมดนั้นไม่อาจลบความรู้สึกหนึ่งออกไปได้ นั่นคือความผิดหวังที่ไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ และบางทีสำหรับคนที่รักสโมสรแห่งนี้จริงๆ ความรู้สึกแบบนั้นอาจสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด เพราะมันสะท้อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เคยหยุดที่จะต้องการชัยชนะ ไม่ว่าใครจะยืนอยู่ข้างสนามก็ตาม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ